สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อ มาพี่น้องมื้อนี้มากินปลาเผากันพี่น้อง เนาะ <laughs> ด้านข้างนี่สิโฮกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มากินปลาเผาน้ำกันนะพี่น้องเด้อ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นอันอุปกรณ์การทำชุดเด้อพี่น้อง อาจสิเป็นการลกลุ่งล่างจักหน่อยเนาะ background แบบ background บ่ค่อยสวยปานใดพี่น้อง มากินปลาเผาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เลิกงานเดิกเนาะปิดร้านเดิกพี่น้องเพราะลูกค้าเพิ่งออกเนาะ ลูกค้าเฮ็ด ผมหัวสุดท้ายก็คือการเฮ็ดให้ไล่ด้านหน้าผู้ชายพี่น้อง เพิ่นมาเฮ็ดให้ไล่เพิ่นมาตัดผมนั่นล่ะแล้วก็เฮ็ดให้ไล่ปลาเผาพี่น้องปลาเผายั่วๆพี่น้องปลานิ่นเผาพี่น้องแต่แซ่บแต่แซ่บท้องห้องจอกๆอยู่ กับผักสดๆ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันมีข้าวปุ้นนะพี่น้องมีขนมเส้นน้ำเด้อมากินน้ำกัน น้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องนี่น้ำจิ้มรสเด็ดน้ำจิ้มปลาเผาพี่น้องนี่ ยั่วๆจ้ายั่วๆมีทั้งซีฟู้ดซีฟู้ดหลักกหวานคอยรับผสมกันพี่น้องเพราะว่ามันมากินผสมกันคอยมาแยก นะมากินน้ำกันได้มา กินน้ำกันพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เสนอเมนู ปลาเผาน้ำจิ้มรสเด็ด เนาะ ปลาเผาน้ำจิ้มรสเด็ด อันนี้เราก็จะแซะเอาหนังออกเนาะ เอามองหนังมองนี่ออกกันพี่น้อง เอาขึ้นไป โอ้ยขั้นหูดัง เอามือจังเราก็ใส่มือเลยพี่น้อง <coughs> เดินมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ ข้าวปุ้นเท่านะเขาก็สิเอาอันผักห่อ ข้าวปุ้นก่อนแล้วก็สิเอาเนื้อปลาใส่พี่น้อง อันนั้นปลามือเลยพี่น้องมือเปิบเลยมันถึงแสบเพราะว่า เขากินแบบ แล้วก็ผักเครื่องเคียงบ่ค่อยหลายพี่น้องบ่มีต้นหอมบ่มีผักชี มีแต่ผัก กาดขาวกับสลัดน้ำจิ้มพี่น้อง ราดเข้าไปกินคำใหญ่ๆพี่น้อง กินคำใหญ่ๆยั่วๆพี่น้อง จ้าพี่น้องนะ มากินน้ำกันนะพี่น้องนะ แซ่บแห้ง มีผักกาดขาว มันมีผักชีหูกระต่ายผักชีเรือยนะ น้ำจิ้มถ้ามันผสมกันมันจะแซ่บพี่น้อง เอาสิครับ บัสนับ มือเลยเด้อพี่น้องเด้อเห็นมือได้ข่อย เอามือเลยหนุ่มเลย อย่าขี้เดียดกันเด้อพี่น้อง <laughs> ห้ามขี้เดียดกันเด้อเนี่ยน้ำจิ้มราดน้ำจิ้มยั่วๆพี่น้อง กินคำใหญ่ๆตัดถั่วน้ำนึกแซ่บ แซ่บแห้งพี่น้อง ปลาเผาที่นี่ตัวบ่แพงเด้อพี่น้องตัวละ100มีตัวน้อยตัวใหญ่ มันตัวน้อยพี่น้องมันตัวน้อยตัวละ100ปกติแล้วขายตัวใหญ่ตัวละ20ยั่วๆพี่น้องยั่วๆ กินข้าวใหญ่ๆพี่น้อง แซ่บแห้งพี่น้อง แซ่บแซ่บ แซ่บพี่น้องพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย แซ่บค่ะ มา ยั่ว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 จ้าพี่น้องจ้า มาเด้อ FC ทั้ง FC เก่า FC ใหม่เด้อ FC ฝั่งซ้ายเนาะ FC ต่างประเทศ ทั้งเพื่อนเพื่อนพี่ๆคุณแม่คุณเพื่อนได้หลายเด้อมากินน้ำกันเด้อปลาเผา กินคำใหญ่ๆมันเรื่องแซ่บ กินคำหน่อยๆมันมาแซ่บจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็สิเสนอเมนูนะเมนูอัน ปลาเผานะพี่น้องนะกินปลาเผา มา โอเคพี่น้องจะได้กับฝากช่องอันอัมพรชาแนลน้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อเป็นภาษาไทยออ่างสระอ่ำพ่อผ้านอเรือหลักกับ ชาแนลเนาะ แล้วก็มีภาษาอังกฤษกำกับด้านหลังก็คือความแปลกจากแตกต่างจากช่องคนอื่นพี่เนาะ เพราะว่ามันมีหลายคนมันมีหลาย หลายยูนสิไหมพี่น้องก็เลยสร้างความแตกต่างก็คือให้มีภาษาอังกฤษด้านหลังนำจังซี่ เป็นอัมพรชาแนลจังไดก็ฝากพี่ฝากน้องในเด้อฝาก FC ในเด้อจ้า อย่าลืมกดติดตามนะพี่น้องเนาะกดแชร์แล้วกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะ จังใดก็ขอขอบคุณ FC เก่าและ FC ใหม่เด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กับบ๊ายบายสวัสดีครับ